เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนี่ครับบังกลานะครับผมวันนี้ก็กลับมาในเกม Fun Battle Simulator part ที่ แปด อีกแล้ว มากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะ เพราะว่า chapter เกมนี้มันโคตรจะเยอะยังไงล่ะนะครับผมนะ chapter ที่ สอง นี่ใกล้จะจบไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าข้างหน้านี้เราจะเจออะไรสิ่งที่มันแบบ โหดร้ายหรือว่าตัวแบบใหม่ๆ หรือไม่นะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะ let's go เรามาเริ่มจัดทัพกันดีกว่านะครับผมนะผมว่าเกมนี้นี่ unit ค่อนข้างน้อยเลยนะสำหรับผมผมว่าผมว่า unit เกมนี้มันน้อยไปนะนะครับเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะมีอะไรให้เล่นกันบ้างนะครับผมนะ โอ้ศัตรูนี่ตั้งทัพเป็นเยอะมากเลยนะครับผมนะตั้งทัพพลดาบพลโล่ขวานแล้วก็ตัวประหารหัวว่าล่ะ ส่วนแกก็เป็นพวกดาบเราก็ใช้ฟาเรนติโนในการหลบการโจมตีไงล่ะ อย่างงี้ก็ฟันไม่โดนหรอกเชื่อดิ แล้วก็เคียวอืมไม่ได้ใช้มาสักพักเลยนะเคียวเนี่ย ใช้สักหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ลงตัวขวานจามหัวไปเริ่มกันดีกว่านะครับธนูเราเริ่มยิงไปเรียบร้อยนะครับจามหัวลงไปนะครับผมนะทีมเราเคียวยังไงต่อครับผมนะยังไงก็ยังหลบมั่วโต๊ะอยู่ในสนามอยู่ฟาเรนติโนแทงไปแทงแล้วก็หลบไงหลบออกมาไงเอ๊ะหลบการโจมตีไงจิ้ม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 แล้วก็หลบหลบหลบจิ้มหลบไงโอ้โหเท่จริงเลยหลบการโจมตีโอ้โห จิ้มเข้าไปจิ้มอ้าว โยกหลบไปโดนมีดเขาเฉยเลยตายเลยโว้ย The King สองตัวกับ Poison Thrower อย่างนั้นเหรอโอ้ย The King นี่เป็นตัวค่อนข้างโหดร้ายเลยนะครับผมนะผมว่า จัดการตัวด้านหลังก่อนแผงหลังก่อนโดยใช้เจ้าม้าตัวนี้นะครับผมนะ King นี่ ถ้าไม่ใช้ตัวที่เจ๋งจริงๆก็ไม่สามารถล้มเขาได้นะครับผม เออเอาตัวอะไรจริงๆไปจัดการดีวะ เป็น Executioner ไหม เออสักสองสามตัวเอาไปยืนแทงซะหน่อย อ่าฮะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เริ่มเลยโอเคมาตัวมาเรา เออโอ้โหโดน คือมันทำไมมันกากอย่างเลยว่าม้าเนี่ยโดนฟันทีเดียวตายเลยเหรอ ไอ้บ้า มึงบ้าปะเนี่ยม้าเราไร้ประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรออ่ะนินจานินจามาลองเล่นนินจาดู นะแล้วก็มีปืนมีเงินก็มีใช้ปืนไป เพิ่มกองทัพออกมาหน่อยนะครับผมนะ เบาบางได้เกินทีมเรา นะครับมาเลยยังไงต่อ เออนินจาเริ่มป่าแล้วนะครับผมนะตัวยืนหน้า Executioner เราพอยืนแทงได้อยู่ไหม ยังยืนแทงได้อยู่นินจาเริ่มป่า อย่างต่อเนื่องปืนเรายิงหือโอ้โหปืน ยังแบกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะปืนเนี่ยโอ้โหเจ๋งจริงเลย แล้วก็เจอเป็นพระราชา เดี๋ยวมึงบ้าไปเนี่ยพระราชาอะไรเยอะแยะเนี่ยมึงบ้าไปเนี่ย เมื่อกี้กูสู้ได้เหรอใช่กูสู้ได้มาเลยงัดปืนออกมาใช้ ทุกสิ่งที่กูมี ขอมอบให้เองหน่อยละกันโก้อืมไปเลย เออล้มไปเลยแต่ไม่ตายนะครับพระราชาโอ้โหเปลี่ยนท่าถือดาบเลยทีเดียวโอ้โหท่าถือดาบอะไรกันเนี่ยโอ้ช่างแปลกใหม่เหลือเกินโอ้ย กระบวนท่าที่ไม่เคยเห็นพระราชาคนนี้ ปืนเราเริ่มระดมยิงนะครับตายไปหนึ่งตัวแต่พระราชาก็ยังใช้ท่าพิเศษอยู่โอ้โหเอามือไขว้หลัง โคตรเท่โคตรอันตรายแต่ว่าพระราชาเริ่มฟันไล่เรียงตัวแล้วนะครับผมนะปืนเราเริ่มระดมยิงไปเรียบร้อยโอ้โหปืน โอ้โหมีห้าตัวก็ยังจัดการพระราชาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมนะ โอ้ยทำไมพระราชามันอ่อนอย่างนี้นะ ปืนเรานี่มันก็เก่งเกินเหลือเกินเนี่ยฮะกลัวแพ้ไงเราก็ต้องใช้ปืนกันบ้างนะครับ นะโอ้โหฝั่งตรงข้ามมีดาบสองตัวเหรอมา มาเลยมาประลองกันตรงกลางเลยฟาริโน่หนึ่งตัวแล้วก็นักดาบธรรมดาธรรมดาหนึ่งตัวเอาไปจิ้มหนึ่งทีไงโอ้โห แทบจะไม่ได้โจมตีทีเดียวฟาริโน่จิ้มอีกหนึ่งทีโอ้โหเท่เกินมามามาเล่นคอนเทนต์กันใหม่เรามาใช้ double mage กันดีกว่านะครับ spinner เราไอตัว spinner เราใช้ธนูในการจัดการโอ้ยธนูตัวนี้ไม่เอานะ มันมันค่อนข้าง damage เบาอะ ให้ติดลบเลยนะครับผมนะ damage เบาเบา ไม่รู้จะเบาไปไหนเนี่ย อืมโอเคใช้หอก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 ไอหอกหักไปเลย let's go นะครับกองทัพเรา พุ่งตรงไปแล้วนะครับโล่แล้วก็ป้องกัน ธนูน้ำแข็งได้อย่างดีเยี่ยม อืมหอกแล้วก็เริ่มแทงนะครับผมนะแล้วก็อุ้ย double mage เราปั่นแห้งนะครับผมนะปั่นแห้งเครื่องซักผ้า spinner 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 อืมหมุนเข้าไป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 ยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับ spinner เรามาแล้ว spinner วิ่งมาแล้วหมุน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 มาหมุนกูทำไมเนี่ยหมุน หมุนในกล้องเลยมาเลยมาเลยหมุนมาเลย จัดการหมุนเอาโดนพวกเดียวกันเองชิบหายหมุนตายหากันหมด อือหือ มาใช้ Karate Master นี่กูให้โอกาสมาอีกทีหนึ่งนะตัวละครที่ซื้อมาเนี่ยตัวที่กากที่สุด ที่ผมหยิบมันมาใช้น้อยที่สุดนี่คือไอ้ Karate Master นี่แหละมันไม่ได้แข็งแรง คือความเปราะมันก็เปราะอ่ะมันคือมันแรงมันก็แรงอ่ะแต่คือ ก็แค่นั้นปะวะมันแพงเกินไปอ่ะไอ้ Karate Master เนี่ย มานักดาบ let's go นะครับผมนะ ปะทะสปาร์ต้านั่นเอง เรามีตัวปั๊บพี่ถึงสองตัวนะครับผมนะ Karate Master เดินเข้ามาแล้ว โอ้โหตายเห็นไหม โอ้เปราะบางจริงๆแต่เรื่อง damage นี่แรงมากเลยนะครับผมเตะไปทีนี่ศัตรูแทบตายเลยนะครับผมนะมาแต่ว่าโอ้โหโอ้โห หลบการโจมตีได้อืออือตายครับ มันตายง่ายเกิน โอ้โหศัตรูอยู่กันอื้อเลยเรียบร้อยโดนธนูสอย อืมสอยเป็นมะม่วงข้างบ้าน เดี๋ยวนี่มัน เดี๋ยวนี่มันมุมกล้องอะไรเนี่ย เเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมกล้องอะไรวะ ติดบั๊กอะไรวะเนี่ยฮัลโหล เอาไม่แกตกูติดบั๊ก มาเลยเล่นแบบบั๊กบั๊กนี่แหละมา เอาเลย ไหนดูซิมีอะไรอีกบ้างอ่ะธนูพลูแล้วกัน ไปโก อืมเอาหายบั๊กละโอเค น่าจะเป็น เกิดการ error นิดนึงนะครับผมนะ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับผมนะเราจัดทีมมาใหม่แล้วนะครับเราเห็นแรงเห็นถึงปัญหา ปัญหาคือ Karate Master แพงเกินไป นะครับจัดทีมมาแล้วธนูยิง ยิงยิงยิงเออโดนยิงยิง เออเออยิงเข้าไปเออยิงเข้าไปเออ นั่นแหละสวยสวยเจ๋งมากเจ๋งมาก สวยสุดๆไปเลยเดี๋ยวเคลียร์ใหม่เลยไม่ไหวละกูไม่ไหวละ มานี่ดิ ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูบัก ช่วยกูด้วยหน้าจอกูบัก พอกดเริ่มสตาร์ทเกมเกมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมพอกูแพ้มันกลับไปเป็นหน้าจออะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โหเอ้ย เอาจริงดิเราจะแพ้จริงเหรอเนี่ย ธนูทำอะไรสักอย่าง ปืนทำอะไรสักอย่าง ดู something anything สักอย่างเออเออเออเอ้ยธนูมันเหลือสองตัว เอ้ยเหมือนฝั่งเราจะเยอะกว่านะครับเนี่ย เออยิงเข้าหูเข้าหัวเลยโคตรแม่นธนูฝั่งเรา มันยิงไม่โดน กลางอกเลย มีอะไรไหมมีอะไรแบบท้าทายกว่านี้อีกป่ะ อืมด่านเมื่อกี้นี่ท้าทายมากโอเคเอาสปาร์ต้ามานะครับผมนะตรงกลางนี่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเยี่ยมในการ ปั่นป่วนหรือฆ่าแกงศัตรูนะครับผมนะเอา Poison Thrower ไปเลย นะครับอืมธนูแล้วก็พลอะไรอีกดี เป็นพล Executioner ไหมนำทัพเออฝั่งข้ามกระแทกเข้ามานะครับเจอ Executioner สับเข้าไปที่ขานะครับผมนะขาติดได้ทีเดียว Executioner เราฟันหือเหวี่ยงศัตรูตกลงไปข้างล่างเลยนะครับผมนะเอ้ยแต่ว่า Executioner เราก็ตกเช่นเดียวกันนะครับหายลงไปกับสายหมอก หายลงกับสายหมอกเรียบร้อยนะครับผมนะมาแล้วนะครับปาพิษเราปายังไงต่อปาโดนตัวเองด้วยนะครับผมนะทำให้ศัตรูเสียหลักกับตัวเองก็เสียหลักไปด้วยโอ้โห โดนโอ้โห เหมือนเราจะแพ้เรื่องจำนวนนะครับเนี่ย เฮ้ยอะไร ทำไมหน้าจอตูมันเป็นอย่างนี้วะ อะไรวะเนี่ยเราจะลดจำนวนธนูนะครับผมนะแล้วก็มาซื้อ Executioner เยอะๆเลย อ่าโอเค Executioner ออกนะแล้วตั้งเป็นโล่นะครับเมื่อกี้นี้เราเห็นเล็งเห็นถึงปัญหานะครับผมนะเมื่อเราโดนยิงเปิดก่อนอย่างนี้เราก็ต้องถอยเอ่อ เขาเรียกว่าเราถอยพวกเรามาสักสองสามเก้านะครับผมนะเพื่อให้ศัตรูมันเดินมาหาเรานั่นเอง นะ let's go นะครับ อ่าอย่างนี้นะเดินไปอย่างนี้นะครับปะทะกันตรงกลางนะครับโล่เรากัน การโจมตีของธนูได้ Executioner เราโอ้โหปัดประตูตกไปทีเดียวล่วงมาแล้วนะครับหายไปกับสายหมอกเลยนะครับ Executioner เรา เหลือสองตัวนิดๆเอาหายไปหนึ่งตัวเอ้ยยังไงต่อ Executioner เราสักเข้าไปหัวสักเข้าไปฟันไม่โดนแต่ธนูยิงเสริมสนับสนุนมาจากด้านหลังเลยโอ้ย Oh my gosh มามาตาแถมตาแถม อ่าโอ้โหโล่เยอะมากบอกเลย บอกเลยโล่เยอะเจียดนะครับผมนะ ใช้อะไรดีนี่นี่เราใช้ตัวนี้บ้างนี่เราไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ สักเท่าไหร่นะอ่าโอเคแล้วก็ธนูสักอย่างมาธนูนี้ไม่น่า work นะ เอาเป็นปลาพิษแล้วก็เน้น เนื้อชนเนื้ออัศวินชนอัศวินมา Spinner เราหนึ่งตัว นักดาบอีก สองตัว มาเริ่มกันเลยนะครับนะ โอเคเริ่มแหลกเลยทีเดียวเชียวนะครับ เอาเฮ้ยมันเพื่อนตัวเองไปยิงทำบ้าอะไรเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย มึงยิงผิดตัวเพื่อน อ่าดึงมาดึงมาดึงมา อ่ากัปตันฮุกเรากัปตันฮุกเรามันกระตุกอะไรวะเนี่ยทำไมภาพมันกระตุกกระตุกวะมันปาพิษแล้วมันแหลกเหรอวะ โอ้ก่อน อ่ายิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไป เสริมเข้าไปเสริม damage เสริม damage เสริมน้ำหนักเสริมน้ำหนักลากมาแล้วกระทุ้งเข้าไป โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับผมนะโอ้โหยังเหลือตัวพิเศษอีก ห้าตัวนะโดยประมาณนะครับผมนะแต่ละตัวนี้ก็แพงหูฉี่เหลือเกินนะ <laughs> วันนี้เก็บตังค์เซดี้ลากคงงอกกันพอดีนะครับผมนะไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย